ส่งงาน Hyundai H1 นะครับ ติดตั้งปุ่มกดสตาร์ทพร้อมรีโมท smart key นะครับ ตัวนี้จะมาในชุดจะมีรีโมทให้ 2 ตัวนะครับ พร้อมกับคีย์การ์ดให้อีก 2 ใบ การใช้งานปุ่มนะครับ ถ้าเราไม่เหยียบเบรกกดสตาร์ท กดไฟ ACC นะครับ กดอีกครั้งนึงก็จะเป็นไฟ on กดปุ่มสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งก็ดับ แต่ถ้าจะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็เหยียบเบรก กดหนึ่งครั้งนะครับ จะดับก็เหมือนกันนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วปล่อย ในชุดก็จะมีรีโมทเป็นแบบ keyless นะครับ ให้ 2 ตัว ถ้าเราถือรีโมทเดินห่างรถ รถก็จะล็อกให้แบบ auto นะครับ ล็อกแล้วนะครับ เดินกลับเข้ามาในรถ ก็คลายล็อก ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับ นี้ถ้าเราไม่มีรีโมทใช้คีย์การ์ดนะครับ ถือคีย์การ์ดมาแตะที่หน้ากระจก ก็จะคลายล็อกได้เหมือนกันนะครับ เสียงล็อกปลดล็อกสามารถปิดเปิดได้นะครับ ตอนนี้เสียง ถูกปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เสียงล็อกนะครับ เปิดก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ล็อกก็จะมี ไฟฉุกเฉินกระพริบเหมือนกัน ใช้คีย์การ์ดเปิด รถได้ก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ การสตาร์ทก็ถ้าไม่เหยียบเบรกก็สามารถกดแช่ได้นะครับ แช่ไว้จนกว่า เครื่องจะสตาร์ทแล้วค่อยปล่อย ดับก็เหมือนกันนะครับ กดแช่ เปิดท้ายนะครับ รุ่นนี้ลูกค้าไปติดเปิดท้ายมา รีโมทใหม่ก็สามารถเปิดท้ายได้นะครับ กดปุ่มเปิดท้ายที่รีโมทได้เลยนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดปุ่มล่างนะครับ กดปุ่มล่างค้างไว้ประมาณ 4-5 วินะครับ เครื่องก็จะสตาร์ทตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับก็สามารถกดคลายล็อก แล้วก็ขึ้นรถได้เลยนะครับ ขณะที่เครื่องสตาร์ทนะครับสามารถกดล็อกกลอนประตูได้นะครับ กดล็อกคลายล็อกได้ มีผู้โดยสารอยู่ในรถนะครับไม่ต้องดับเครื่อง เราลงรถ แวะเข้าห้องน้ำแวะปั๊มทำธุระ ก็กดล็อกรถไว้ได้เลย กลับมาก็กด คลาย ติดตั้งแล้วระบบต่างๆภายในรถก็ยังสามารถใช้งาน เหมือนเดิมได้ปกตินะครับประตูสไลด์ก็สามารถกดได้เหมือนเดิมครับ คันนี้ลูกค้าไม่เพิ่มออปชั่นสไลด์ด้วยรีโมทนะครับก็ใช้รีโมทเดิมที่มากับระบบ สไลด์ไฟฟ้าหรือปุ่ม ในรถได้ ดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ ถึงแม้จะสตาร์ทด้วยปุ่มแล้วก็สามารถดับด้วยรีโมทได้ H1 นะครับตัวนี้ปี 23 นะครับ ท่านใดสนใจติดตั้งติดต่อมาได้ที่ NF ประดับยนต์นะครับ 0926242592 นะครับขอบคุณครับ